สวัสดีนักเรียนในห้องส่งนะครับจากโรงเรียนพระโขนงพิทยาลัยนะครับและน้องๆจากโรงเรียน วัดสุทธิวรารามนะครับแล้วก็ขอสวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับนักเรียนและผู้ปกครองที่อยู่ทางบ้านนะครับวันนี้นะครับเราจะมาเรียนในหัวข้อของภาษาไทย ในส่วนของวรรณคดีเบื้องต้นนะครับวรรณคดีเบื้องต้นเนี่ยนะครับจะเป็นหัวข้อที่ออกข้อสอบในการสอบเข้ามหาวิทยาลัยนะครับและการสอบ โควต้าทุกๆมหาวิทยาลัยของน้องๆอย่างแน่นอนนะครับหัวข้อที่เราจะมาเริ่มเรียนในวันนี้นะครับคือหัวข้อ นะครับที่ครูเขียนไว้ในเอกสารประกอบการสอนนะครับคือหัวข้อกลวิธีทางวรรณศิลป์ นะครับทีนี้นะครับครูอยากถามน้องๆหน่อยว่า วรรณศิลป์คืออะไรครับ น้องๆรู้จักสัมผัสพยัญชนะสัมผัสสระสัมผัสวรรณยุกต์ถูกเปล่านะเราลองย้อนกลับไปถึงในเนื้อหาที่น้องๆเรียนไปในอดีต นะครับ สิ่งต่างๆเหล่านั้นแหละเราเรียกรวมๆว่าวรรณศิลป์ ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย วรรณศิลป์จึงหมายถึงศิลปะในการแต่ง ถูกไหมครับศิลปะในการแต่ง นะครับทีนี้เนี่ยนะครับครูจำแนกในหัวข้อของวรรณศิลป์ออกมาเป็นหัวข้อที่น้องๆสามารถจับประเด็นไปทำข้อสอบได้นะครับหัวข้อที่1คือการเล่นเสียง นะครับซึ่งการเล่นเสียงเราแบ่งเป็น3กรณี นะครับน้องๆสามารถจดได้เลยนะ1คือเล่นเสียงพยัญชนะ นะครับ2คือเล่นเสียงสระและเล่นเสียงวรรณยุกต์ นะครับเล่นเสียงพยัญชนะ นะครับสระ นะครับและวรรณยุกต์ นะครับซึ่งการเล่นเสียงทั้ง3ประเภทนี้นะครับมันจะอยู่ในวรรณคดีของน้องๆทุกเรื่อง นะครับเช่นถ้าสมมติว่าน้องๆอยู่ม.6 ถูกไหมครับถ้านักเรียนที่อยู่ม.6 ก็อาจจะมีในเรื่อง เสภาขุนช้างขุนแผนก็มี นะครับหรือว่าจะอยู่ใน วรรณคดีเรื่องสามัคคีเพศคำฉันถูกไหมครับซึ่งวรรณคดีทุกเรื่องเนี่ยถ้าเป็นร้อยกรองเนี่ยมันจะสอดแทรกลักษณะการเล่นเสียงทั้ง3ประเภทนี้อยู่ นะครับเรามาดูตัวอย่างคร่าวๆนะครับการเล่นเสียงพยัญชนะ นะครับ นักเรียนจำไว้เลยสั้นๆเล่นเสียงพยัญชนะคือเสียงพยัญชนะ ต้นทำไมเดียวกัน ทำไมเดียวกันครับเสียงเดียวกันถูกไหมครับเช่นอะไรเช่นคำว่า สมมติครูพูดคำว่าจุกจิก ถูกไหมครับเสียงพยัญชนะต้นเนี่ย เหมือนกันถูกไหมครับคือเสียงเนี่ยเสียงจอจานนะเสียงเจอกับเสียงเจอ ถูกไหมครับเนี่ยเล่นเสียง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะดูที่เสียง เราจะดูที่ รูปพยัญชนะไม่ได้เช่นครูก็พูดว่า นาย นะครับนายกับ แหนง นะครับเสียงที่เกิดขึ้นนะครับเนี่ยนักเรียนเห็นไหมการเรียนเรื่องนี้เราสามารถย้อนกลับไปสู่การเรียนเรื่องระบบเสียงก็ได้นายกับแหนงเนี่ยเสียงพยัญชนะต้นที่เกิดขึ้นคือเสียง นอและเสียงนอ ถูกไหมครับหอหีบไม่เกี่ยวเลยถูกไหมครับเพราะมันคืออักษรนำถูกไหมล่ะนะครับทีนี้เรามาดูการเล่นเสียงสระกัน นะการเล่นเสียงสระหรือสัมผัสสระเช่นครูก็พูดว่ากิน กินครูก็พูดว่ากินดิน กินกับดินถูกไหมครับ สระเดียวกัน นะครับแล้วก็เสียงตัวสะกดเสียงเดียวกัน นะนี่ไงสระกับตัวสะกดเสียงเดียวกัน นะครับน้องๆจำไปใช้ได้เลยนะเป็นสูตรสำเร็จที่ตายตัวเลยนะครับถ้าเป็นการเล่นเสียงสระเนี่ยคือใช้สระกับตัวสะกดเสียงเดียวกัน นะครับส่วนการเล่นเสียงวรรณยุกต์ นะการเล่นเสียงวรรณยุกต์อันนี้น้องๆอาจจะไม่ค่อยเจอนะแต่การเล่นเสียงวรรณยุกต์เนี่ยคือเสียงวรรณยุกต์มันจะค่อยๆต่ำไปสูงเช่นคำว่าเจ้าเจ้าเจ้า เห็นไหมครับเนี่ยเจ้าเจ้าเจ้า นะครับในประเด็นนี้ข้อสอบในแต่ละปีนะนักเรียนในข้อสอบเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยออกบ่อยมากๆเลยนะครับ ในหัวข้อต่อไปนะครับที่เป็นประเด็นที่ข้อสอบออกจำนวนมากคือในหัวข้อของการเล่นคำนะเราจำแนกออกเป็นประมาณ3ชนิดชนิดที่1คือการเล่นคำพ้อง นะครับการเล่นคำพ้อง นะอ่ะ น้องๆดูสิว่าอ่ะในคำประพันธ์ที่ครูยกตัวอย่างมาให้ แต่ครูแอบขีดมาให้แล้วเห็นเปล่า เล่นคำว่า นวล นักเรียนลองดูสิว่าคำประพันธ์ที่ครูยกมาให้เนี่ย มาจากวรรณคดีไทยเรื่องอะไรเรารู้เลยเพราะเรามีคำว่าอะไรอยู่จินตลาเรารู้เลยว่าจินตลาต้องเป็นอีเหนาแน่นอนถูกไหมจินตลาคงไม่ได้อยู่ในขุนช้างขุนแผนถูกเปล่า ทีนี้เราบอกว่าเราดูความหมาย นะเราดูความหมายซิว่าการเล่นคำพ้องเนี่ยมันต่างกับเล่นคำซ้ำอย่างไร นะครับน้องๆดูนะ การเล่นคำพ้องเนี่ย ความหมายต้อง ไม่เหมือนกัน ถูกไหมครับเล่นคำพ้องเนี่ยความหมายต้องไม่เหมือนกัน นะครับน้องๆจดให้ครบเลยนะเอาไปใช้สอบได้เลยนะครับ นางนวลจับนางนวลนอนเห็นไหมครับอ่ะครูเขียนหมายเลขหนึ่งนางนวล นะนางนวลโอเคเหมือนพี่แนบนวลสมร นวลสมรนางนวลในที่นี้คือนกถูกไหมครับแต่นวลสมรนวลสมรในที่นี้หมายถึงหญิงอันเป็นที่รักถูกไหมเพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นคนละความหมายแล้ว นะครับนี่คือเรียกว่าการเล่นคำพ้อง ทีนี้ นะครับ ในข้อสอบบางครั้ง นะครับเขาจะไม่ได้ใช้คำว่าเล่นคำพ้องบางครั้งเขาใช้สั้นกว่านั้นเขาใช้คำว่าเล่นคำ เพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนต้องรู้เลยว่าถ้าเกิดข้อสอบ นะมีคำว่าเล่นคำมาให้ ความหมายต้องไม่เหมือนกันแน่นอน นะครับ ต่อไป เล่นคำซ้ำ นะเล่นคำซ้ำหรือในข้อสอบ entrance นะหรือข้อสอบ หลายๆสถาบันเลยนะครับที่ใช้ในการสอบแข่งขันเขาอาจจะใช้คำว่าซ้ำคำก็ได้ ตัวอย่างที่เกิดขึ้นนะ คำประพันธ์ตัวอย่างที่ให้มา งามทรงวงดังวาด งามมารยาทนาฏกรกลาย นะครับ งาม เขียนหมายเลขหนึ่ง งาม หมายเลขสอง ดูสิ ความหมายเหมือนไหม ความหมายเหมือนกันป่ะ เหมือนมันหมายความว่าไง สวยงาม ถูกไหมสวยงาม ประเด็นต่อไป ประเด็นการเล่นคำหมายอันต่อไปหมายเลขชนิดต่อไปนะครับคือเล่นคำที่เรียกว่าอัพภาส นะเดี๋ยวเราจะลองมาดูทฤษฎีกันแล้วนักเรียนลองคิดในการทำโจทย์พร้อมๆครูว่าหลังจากที่เราเรียนทฤษฎีไปแล้วเนี่ยนะน้องๆทำโจทย์ได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ดูคำประพันธ์อัพภาส นิดนักเรียนโน้ตนิดนึงอัพภาสคือคำซ้ำ นะคำซ้ำที่กร่อน เสียง พยางค์หน้านะครับ กร่อนเสียงพยางค์หน้าเป็น อะนะครับเป็นคำซ้ำที่กร่อนเสียงพยางค์หน้าเป็นอะเป็นเสียงสระอะเพราะฉะนั้นคำนี้อะ ครูใส่มาให้แล้วคือวะวะวับ เพราะฉะนั้นนักเรียนลองเดาซิ ใครไม่รู้ลองเดาใครรู้ก็เก่งมากๆนะน้องๆที่ไม่รู้ลองคิดดูสิว่าถ้าเกิดก่อนที่ครูจะกร่อนเป็นวะวะวับ มันคือคำว่า อะไร เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแวววับเดี๋ยวก่อนดูนี่ก่อนคำซ้ำใช่ไหม น้องๆดูทฤษฎีดิคำซ้ำอ่ะ เพราะฉะนั้นคำซ้ำต้องเขียนติดเพราะฉะนั้นต้องเป็นอะไร วับ วับ วับถูกเปล่ามันต้องเป็นวับ วับ วับ อ่ะน้องๆคิดดูวับวับวับแบบนี้คือคำซ้ำถูกไม่ถูก ถูกแต่ในคำประพันธ์เนี่ยเราต้องมีเสียงหนักเบาถูกไหมครับเสียงหนักเบาเพราะฉะนั้น มันต้องเป็นวะวะวับ ถูกไหมครับ ชนิดถัดไปหัวข้อนี้นะ ที่คุณนำมาสอนเนี่ยเพราะครูรู้สึกว่าน้องๆหลายคนเนี่ยนะยังมีทักษะในการวิเคราะห์ที่ ไม่เฉียบขาดเท่าที่ควรนะครับครูจึงเลือกนำมาครูเลือกมาอย่างละหนึ่งตัวอย่างนะครับเด่นๆ เป็นครูจะสอนในลักษณะของในสิ่งที่เรียกว่าโวหารภาพพจน์ นะน้องๆทุกคนเรียนแล้วถูกไหมโวหารภาพพจน์ภาพพจน์คือการกล่าวเชิงเปรียบเทียบ นะภาพพจน์คือการกล่าวเชิงเปรียบเทียบ นะการกล่าวเชิงเปรียบเทียบ น้องๆสังเกตไหมว่าการใช้ภาษาของ นักเรียนหลายๆคนในปัจจุบันถูกไหมยังบอกว่าเนี่ย เราเนี่ยไม่อยากจะทำแบบนี้เพราะว่ากลัวเสียภาพพจน์ซึ่งเป็นคำพูดที่ผิดจริงไม่จริงจริงๆต้องเสียภาพอะไร ภาพลักษณ์ถูกปะเพราะฉะนั้นภาพพจน์กับภาพลักษณ์มันไม่เท่ากันนะครับ ภาพลักษณ์คือสิ่งที่บุคคลหนึ่งๆเนี่ยนะแสดงออกมาถูกไหมแล้วบุคคลใดๆก็ตามเนี่ยมองเห็นนะครับนั่นคือสิ่งที่เรียกว่าภาพลักษณ์ ทีนี้ภาพพจน์หมายเลขหนึ่งชนิดที่หนึ่ง นะเป็นภาพพจน์ที่เด่นมากๆคืออุปมาโวหาร นะเมื่อน้องๆเจอคำว่าอุปมาปุ๊บนะน้องๆต้องรู้เลยอุปมาคือการเปรียบเหมือน ถูกไหมครับอุปมาคือเปรียบเหมือนคือเปรียบสิ่งหนึ่งเหมือนอีกสิ่งหนึ่งแบบนี้ ใช่ไหมครับคำประพันธ์ตัวอย่างนะครูกำให้มาคร่าวๆพอ นะเพราะว่าน้องๆเจอในการเรียนวรรณคดีทุกๆวันอยู่แล้วนะคำประพันธ์ที่บอกว่าครานั้นพระองค์ผู้ทรงภพ ฟังจบแค้นข้างดังเพลิงไหม้ เหมือนดินประสิวปลิวติดกับเปลวไฟดูดูเป็นได้อีวันทอง มันต้องมาจากวรรณคดีเรื่องใด ขุนช้างขุนแผน ถูกป่ะเพราะมีวันทองเราบอกแล้ววันทองคงไม่ใช่มัทนา ถูกป่ะทีนี้เราบอกว่า คำประพันธ์นี้เปรียบอะไรเนี่ยนักเรียน พระองค์ผู้ทรงภพในบุคคลนี้คือ สมเด็จพระพันวษาถูกไหมครับ ฟังจบแค้นข้างดังเพลิงไหม้ แค้นเหมือนดินประสิวปลิวติดกับเปลวไฟถูกไหมครับเปรียบความแค้นเนี่ยเหมือนดินประสิวปลิวติดกับเปลวไฟนะเปรียบสิ่งหนึ่งเหมือนสิ่งหนึ่ง นะครับทีนี้นักเรียนสังเกตคำว่าดูดูไหม คำว่าดูดูเป็นคำชนิดใดในภาษาไทย นามสรรพนาม กริยา วิเศษหรือเปล่าบุพบท สันธาน หรืออุทานเป็นอะไรเอ่ยให้เลือก เป็น อุทาน อุทานแสดงอาการอะไรอ่ะอาการอะไรโกรธ นะโกรธมากๆนะดูดูเนี่ยเป็นแสดงอาการโกรธนะทีนี้อ่ะคำเด่นๆนะนักเรียนบันทึกลงไปนิดนึง นะนอกจากคำว่าโกรธ มีคำว่าอะไรอีกเด่นๆอ่ะใครตอบกูได้ดัง ราวอะไรอีก ประดุด ดุด พางคำนี้ดีขึ้นมาหน่อยเพียง เพียงเมื่อกี้คุณได้ยินน้องๆข้างหลังตอบปูน มีเล่ใช่ไหมครับ นะมีกล ถูกไหมครับ นะนี่คืออุปมาโวหาร ถูกไหมครับอุปมานะครับนี่คืออุปมาคำเด่นๆคือน้องๆจะรู้แต่คำว่าเหมือนคำเดียวไม่ได้ไงถูกไหมครับเพราะว่ามันมีมากกว่าคำว่าเหมือน มากมายนะ อ่ะ ทีนี้ ภาพพจน์ต่อไป นะครับคือ อุปลักษณ์ นะอุปลักษณ์คือการเปรียบเป็นถูกไหมครับเปรียบสองสิ่งเนี่ยเปรียบเป็น หรือไม่ก็คือ นะตัวอย่างที่ครูนำมาให้นักเรียนเห็น ความรู้คือดาบสู้ดาสกร ความรู้เนี่ยเปรียบความรู้คือดาบไว้สู้กับศัตรูถูกไหมครับความรู้ไม่ใช่ดาบจริงๆนะครับระวังให้ดีนะสิ่งที่ครูเตือนมาให้นักเรียนนะครูเตือนมาให้นักเรียนแล้ว ระวังคำว่าเป็นกับคำว่าคือ บางครั้งเนี่ยไม่เป็นอุปลักษณ์หากไม่ได้เป็นการเปรียบเทียบ หากไม่ได้เป็นการเปรียบเทียบ นักเรียนดูตัวอย่างคำประพันธ์ที่ครูให้มา ดูน้ำวิ่ง กลิ้งเชี่ยวเติมเอก เป็นเกลียวกรอกดูน้ำวิ่งนะครับ กลิ้งเชี่ยวเป็นเกลียวกรอกน้องๆสังเกตเป็นในที่นี้ นะครับคำว่าเป็นในที่นี้ ไม่ได้เป็นความเปรียบแต่เป็นการบอกลักษณะของน้ำถูกไหมครับเป็นการบอกลักษณะของน้ำน้ำวิ่ง ข้อนี้มีภาพพจน์ชนิดหนึ่งแทรกอยู่ใครตอบคุณได้น้ำวิ่ง น้ำวิ่ง บุคลวัตนะเยี่ยมนะเป็นเกลียวกรอกข้อนี้ไม่เป็นอุปลักษณ์แน่นอนเพราะไม่ใช่ความเปรียบนะแต่ถ้าสมมติว่านะถ้าสมมติน้องๆหลายคนพูดว่าฉัน จะเป็นดาว น้องๆหลายคนบอกว่าฉันจะเป็นดาว นี่คืออุปลักษณ์นี่คือจุดที่น้องๆต้องระวังให้ดีนะน้องๆต้องระวังตรงนี้ให้ดี นะครับ ชนิดถัดไปคือบุคลวัต นะบุคลวัตบุคลวัตคือสิ่งที่ไม่มีชีวิต ถูกไหมครับสิ่งที่ไม่มีชีวิตทำกริยาเหมือนมนุษย์หยาดน้ำค้างเนี่ย พร่างพรายในสายหมอก ห่ม ห่ม นะครับเห็นไหมครับห่มกลีบดอกลั่นทมท้าลมหนาวเนี่ยน้องสังเกตกริยาว่าห่มหยาดน้ำค้างเนี่ยห่มไม่ได้แสดงว่าข้อนี้เป็นบุคลวัต นะครับแน่นอน นะ ทีนี้ปัญหาที่น้องๆหลายคนประสบคืออะไรรู้ไหมน้องๆหลายคนรู้นะว่า ข้อนี้เป็นสิ่งไม่มีชีวิตทำกริยาเหมือนมนุษย์ แต่ น้องๆจำชื่อไม่ได้นึกออกปะ ประเด็นนี้อาจจะเกิดขึ้นอยู่กับใครบางคนเนาะ นะน้องๆจำชื่อไม่ได้ว่าอันนี้มันชื่อว่าอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาน้องๆจะไปเข้าห้องสอบ นะครับสิ่งหนึ่งที่ต้องเตรียมให้ดีคือน้องๆต้องมีสติให้ดี นะครับเวลาเราทวนหนังสือเนี่ยถูกไหมครับบางทีเราทวนเยอะแต่บางทีเราจำอะไรไม่ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราทวนค่อยๆไปนะครับจำชื่อให้ได้ด้วยนะอ่ะทีนี้คำต่อไป คืออติพจน์ อติพจน์ อติพจน์คือการกล่าวเกินจริง บางคนจำไม่ง่ายอติคือ over ถูกไหมครับ อติคือ over น้องๆรู้ป่ะบางคนรู้แต่อติพจน์ยังไม่พอมีอีกชนิดหนึ่งที่ใกล้เคียงกันคือ อวพจน์ อวพจน์คือการกล่าว น้อยกว่าจริงถูกไหมครับกล่าวน้อยกว่าจริง กล่าวน้อยกว่าจริง นะตัวอย่างคำประพันธ์ถึงโลกแตกแหลกเป็นผงธุลี รักเต็มปรีไม่มีรูคลาย โอ้โหโลกแตกแล้ว แหลกเป็นผงธุลีแล้วความรักจะยังไม่มีวันเสื่อมคลาย ก็โลกแตก เราจะเอาสถานที่ที่ไหนรักกัน นึกออกไหมอันนี้คือการกล่าวเกินจริงแน่นอนนะครับชนิดถัดไปสัทธพจน์ น้องๆสังเกตรากศัพท์ให้ดีสัทธะ นะครับสัทธะหมายถึงเสียง ตัวอย่างคำประพันธ์ที่ให้มาฉับฉวยชกฉกช้ำฉุบฉับ คำว่าฉุบฉับเห็นไหม ฉุบฉับ ฉุบฉับเป็นเสียงของการชกแน่ๆ ถูกไหมครับฉุบฉับ คำถามนิดนึง เอ๊ะคำประพันธ์เนี้ยทั้งหมดเนี่ย